ฉันยังมีข้อเสนอให้กับเธอ หนึ่ง องค์กรใต้ที่จะหยุดตามล่าเธอเป็นเวลาครึ่งปี สอง ฉันจะให้อาวุธวิเศษกับเธอและแม่จ๋าศักดิ์สิทธิ์
ข้อแรกนะผมตกลง แต่ข้อที่สองผมไม่อยากได้ของแบบนั้น
ไม่อยากได้อาวุธวิเศษกับแม่จ๋าศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ มันเป็นของหายากเลยนะ แม่จ๋าศักดิ์สิทธิ์นะจะช่วยผู้บ่มเพาะเข้าสู่ในช่วงของการกันได้ง่ายมาก และมันยังเป็นที่ต้องการของผู้บ่มเพาะจำนวนมาก ไม่เอาจริงอ่ะ
ไม่อะ อาวุธวิเศษที่เขาพูดถึงนั้นยังเทียบกับขวานเล่มนี้ไม่ได้ และแม่จาศักดิ์สิทธิ์ก็อันตรายมาก ต่อผู้บ่มเพาะที่เข้าสู่ในช่วงของการกัน ของพวกนี้ไม่จำเป็นสำหรับฉันเลย
น่าเสียดายของดีๆก็ไม่เอา ไหนลองว่ามาเธอต้องการอะไร
ยีนหมายเลขหนึ่ง
อ๋อ เธอหมายถึงอะไร
คุณไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งไม่รู้ เอายีนหมายเลขหนึ่งมาแลกกับพิกัดโลกแห่งดอกไม้ ตกลงไหม
เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เอาเป็นว่าผมรู้ก็แล้วกัน ว่าไง ตกลงไหม ยีนหมายเลขหนึ่งนั้นมีความแข็งแกร่งมาก มันถูกวิจัยขึ้นโดยองค์กรใต้ดิน และในชีวิตก่อนนั้น ชายผู้ที่รับยีนนี้ มีพลังที่สามารถฆ่าผู้ที่เป็นอมตะได้ และมันจึงเป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก ด้วยความต้องการที่มาก องค์กรใต้ดินจึงได้สร้างโปรแกรมที่สามารถทำลายตัวเองได้ขึ้นมา และข้อมูลทั้งหมดก็ถูกทำลาย จนกระทั่งมีการค้นคว้าขึ้นมาใหม่ แต่มันก็ยังอยู่ในการทดลอง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้ข้อเสนอนี้ในการแลกเปลี่ยน
ยีนหมายเลขหนึ่งเป็นความลับขององค์กรเรา ไม่คิดเลยว่าเธอก็รู้เรื่องนี้ แต่มันก็ยังอยู่ในการทดลอง ทำไมเธอถึงต้องการมันล่ะ
ผมไม่มีเวลามาอธิบายหรอกนะ ตกลงเอาไง
ก็ได้ ฉันตกลง ในอีกสามวันฉันจะส่งยีนหมายเลขหนึ่งให้กับเธอ แล้วก็อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ล่ะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปที่ตระกูลเจียง ตระกูลของพวกเขาเทียบเท่ากับตระกูลหมิง พ่อแม่ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และการตายของผู้อำนวยการ มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาไหมนะ
เอ๊ะ นายเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไร
มีคนกล้าลอบทำร้ายนักศึกษาในมหาลัยเลยอย่างนั้นเหรอ เรื่องนี้ฉันจะต้องแจ้งไปให้อาจารย์ใหญ่ทราบ
ยูหยี ตอนนี้เธอว่างไหม
เอ๊ะ ว่างไหม นี่ พวกนายยืนทำอะไรอยู่ยะ รีบเก็บร่างพวกนี้กลับไปสิ
ครับ
นี่ ห้ามถามฉันแบบนั้น ต่อหน้าคนอื่นอีกเข้าใจไหม
โอเค ฉันจะไม่ถามแบบนั้น
อืม
เธอยังไม่ได้ตอบคำถามฉันเลยนะ
ไม่ว่าง และก็จะไม่ว่าง การฝึกของฉันไม่เหมือนกับนายหรอกนะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่ได้สิ่งนี้มา มันทำให้การฝึกของฉันพัฒนาขึ้นมาก
แล้วฝึกแบบไหนอยู่เหรอ
ก็ฝึกในระบบรูปแบบใหม่นะ
อะไรนะ ทำไมยูจีถึงเลือกฝึกแบบใหม่ล่ะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
มากับฉัน